อยากกินนะ
ลูก เป็นอะไรเนี่ย
แม่คะ มันไม่อร่อยกินไม่ได้ค่ะ
แต่ว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเลยนะ
ลูกรู้ไหม ว่าทำไม ลูกถึงคิดว่าขนมปังนั่นน่ะมันไม่อร่อย
ไม่รู้ค่ะ
ก็เพราะว่าลูกอ่ะเกิดมาในครอบครัวที่โชคดีมีพร้อมทุกอย่าง จนสามารถเลือกกินอะไรก็ได้ไง แต่มีเด็กอีกตั้งมากมายที่เขาไม่สามารถจะเลือกกินได้ เขากิน เพื่อที่จะให้ชีวิตรอด ลูกเข้าใจไหม เอา จะไปไหนล่ะ หนูจ๊ะ ป้าขอโทษแทนลูกสาวด้วยนะลูกสาวป้าเขาไม่ได้ตั้งใจหรอก ป้าให้เอาไว้ซื้อของกิน
ขอบคุณครับ
อ้าว ไปไหนมา
เมื่อกี้เราขอโทษนะที่ทำตัวไม่ดีใส่นะ อ่ะ อันนี้ขนมปังกับนมแทนคำขอโทษน่ะ
ขอบคุณนะ
เราชื่อมุกนะ
เราชื่ออาตินะ ผมสัญญาว่า ผมจะไม่ลืมบุญคุณของพวกคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร หนูขอโทษนะคะแม่ ที่เมื่อกี้ทำตัวไม่ดีใส่
ไม่เป็นไรจ้ะแค่หนูรู้จักแบ่งปันอ่ะ แม่ก็ยินดีจะให้อภัยเราไปกันได้หรือยัง
เย้ แม่ แม่
หืม
หนูผ่านสัมภาษณ์งานแล้วนะ หนูจะได้งานทำแล้วค่ะ
ฮะ จริงเหรออุ๊ยลูกแม่เนี่ยเก่งที่สุดเลย
หนูสัญญานะคะ ว่าหนูจะตั้งใจทำงาน แล้วก็จะดูแลแม่ให้ดีที่สุดเลยค่ะ
จ้า แม่ภูมิใจในตัวหนูนะ เอางี้ไหม เดี๋ยววันนี้ เราทำของอร่อยๆกินกันฉลอง มุก มุก เป็นอะไรอะลูกไม่สบายตรงไหนหรอ
ปวด มึนหัวนิดหน่อยค่ะแม่
ฮะ มึนหัวเหรอ มุกมุกมุก มุก มุกมุกเป็นอะไรอะลูก